บดผักตบอีกเลยเด้อจ้า ลุงม่อมแม่มแห้งเด้อจ้ะทุกคนสวัสดีลุง <laughs> ลุงม่อมแม่มแห้งเด้อจ้า
หมดแล้ว
เพราะว่าลุงลุงลุยเก็บผักตบเด้อจ้าในบ่อจนเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน เกลี้ยงแล้วจ้าบ่อนี่เกลี้ยงแล้ว เอาผักตบขึ้นมาบดเด้อจ้า บดผักตบให้เป็ดให้ไก่เด้อค่ะทุกคนปาดขึ้นลงดีแท้เนาะเออเอาแต่จังซี่ก็ดีเนาะคันเอาอันนั้นนำมันอันนี้โพดนะเอาแต่ใบ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ ป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่งป้ามาบดผักตบเด้อจ้าบดให้เป็ดให้ไก่เด้อค่ะค่ะสวัสดีสิห้าสิบเอ็ดท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงม่อมแม่มแห้งเด้อจ้ะทุกคน สวัสดีห้าสิบเอ็ดท่านค่ะ สวัสดีร้อยยี่สิบท่านค่ะ คุณลุง
ครับ
สวัสดีค่ะ ครบรอบบดผักให้เป็ดให้ไก่เลยเด้อจ้า สวัสดีร้อยยี่สิบท่านค่ะ สวัสดีร้อยสองร้อยสามสิบเอ็ดท่านค่ะ คุณลุง สวัสดีค่ะ สวัสดียามแรงแรงเด้อจ้า สวัสดีสองร้อยสามสิบเอ็ดท่านที่เข้ามาชมช่องป้ากะลุงตะลุงตุ้งแช่เด้อค่ะบดผักตบให้เป็ดให้ไก่เด้อค่ะ เบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้า มื้อนี้บ่เอาหากเด้อค่ะทุกคน เอาแต่ก้านเพิ่นบ่เอาหาก เอาแต่ก้านล้วนๆ ตัดหากออก หากนี่ลุงเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดอันนั้นเด้อ
โอเอซิส
เอาไปเฮ็ดโอเอซิสเพิ่นว่า เอาไปเฮ็ดตุ่มตอนเด้อค่ะทุกคน สวัสดีร้อยสี่สิบสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ประโยชน์ก็หลายหลายผักตบก็ได้ สวัสดีร้อยหกท่านค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่น้ำเด้อค่ะ คุณลุงม่อมแม่มแห้งเด้อจ้ะทุกคน เราลงบอ สวัสดีเจ็ดสิบเจ็ดท่านค่ะ เป็ดไก่กระถากินอยู่เด้อจ้ะทุกคนเบิ่งรออยู่เด้อจ้า รอกินอาหารค่ะ รอกินอาหารจักโมงเหรอบุนี่ เฮ้ยลุง
โมงนะ
สี่โมงบ่สวัสดีเจ็ดสิบเจ็ดท่านค่ะ สวัสดีสองร้อยสามสิบเจ็ดท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีสองร้อยสามสิบเจ็ดท่านค่ะ บดผักตบชวาให้เป็ดให้ไก่เด้อค่ะ เป็ดไก่ก็รอกินอยู่เด้อจ้ะทุกคนรอกินอยู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนเรียบร้อยแล้ว ป้าก็เตรียมห้ำไว้กับเศษอาหารเด้อจ้าคลุกไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ คลุกห้ำกับเศษอาหารแล้วก็สิเอาผักตบใส่ ผักตบบดเด้อจ้ะ อันเป็นแท่งยาวๆนี่เป็ดกินดีดีเด้อจ้ะที่เป็นแท่งๆแบบนี้ สวัสดีสองร้อย สิบเจ็ดท่านเด้อค่ะ ป้าก็สิเอามาคลุกกับห้ำ กับข้าวเด้อจ้ะ สวัสดีสองร้อยสิบเจ็ดท่านค่ะคลุกแล้วจังสิเอาไปหว่านให้เพิ่นเด้อค่ะ คลุกก่อนคลุกก่อนเอาเฮีย
ลำยัง
ลำใส่แล้ว ใส่แล้วนี่ไงลำ เรียบร้อยแล้วจ้าลุงสิคลุกให้บ่
อืม
อะ อยู่ทางใต้เด้อ
โอ้
มีฮอดก๋วยเส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> บางมื้อก็มีเส้นขนมจีนเด้อจ้า
เดี๋ยวหยิบ
สวัสดีร้อยสิบเจ็ดท่านค่ะ ไก่ตัวแม่ใหญ่ๆลุง
สมบูรณ์
สมบูรณ์แห้งไข่ก็ใหญ่
ที่รีบไปทำอะไรอ่ะอืม
สวัสดีเก้าสิบสามท่านค่ะ
อืม
กวาดเข่ากับเคลียร์ด้วยจ้ะไป พอแล้วละ
อืม
เอาไว้ถ้ากินมื้อใหม่แน่ลุง
ผมไม่อิ่ม
คุณลุงคุณลุงนี่กินจนแบบอันนี้เลยได้นี่
ไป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 
สวัสดีเก้าสิบสามท่านค่ะใส่น้ำอีกหน่อย สวัสดีสองร้อยสี่ท่านค่ะ ไปให้อาหารเป็ดน้ำป่ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่ เลยเด้อค่ะ แดดร่มลมตกแล้วค่ะ ไปนำกันเลยจ้า กุ๊ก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  กุ๊ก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 โอ้ยคือยางสาแต่เนาะนั่นน่ะ ท่านกินบ่เนาะนั่น ลุงมะม่วงอยู่ไสล่ะมะม่วง มาเด้อมาเด้อปิ๊บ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  ลื้อแล้วแล้วเด้อจ้าผักตบชวาเด้อค่ะ เห็นปลาบ่อนจักสิตัวใหญ่บ่ใหญ่เด้อจ้าทุกคน ป้ากะลุงตะ ตะลุงตุ้งแช่ ลอกออกเบิดละจ้าเกี้ยงมันล่อนเลยจ้ะ ไปกันเลย สวัสดีร้อยหกสิบหกท่านเด้อค่ะ โอ้ยแลนมาเต็มเลยบัดนี้ ไก่ซุ่มตัวหน่อยนั่นใหญ่เติบละเด้นั่นน่ะ สวัสดีร้อยหกสิบสี่ท่านค่ะ สวัสดีร้อยสิบห้าท่านค่ะ ไปเลย แยกให้กินเด้อค่ะไก่กินต่างหากเป็ดกินต่างหาก อ้าวเด็กๆอยู่ไหนเด็กๆ สวัสดีร้อยสิบห้าท่านค่ะ <laughs> อันนี้มีแต่ข่าวจ้ะทุกคน เป็ดชอบกินข้าว เทน้ำให้เพิ่นพร้อม เสร็จภารกิจหนึ่งอย่างด้วยจ้า สวัสดีร้อยสิบแปดท่านค่ะ อ้าวอ้าวตีลี่ตีลี่อย่าเกเร ตีลี่นี่เกเรเด้อจ้ะเพิ่นมากินและเป็ดหนีเลยเด้อจ้ะทุกคน ไปเลยไปเลยตีลี่ ชอบรังแกกัน สวัสดีเจ็ดสิบสามท่านค่ะ กะลุงตะลุงตู้แชร์เลยนำเด้อค่ะ สวัสดีคุณ คุณโอบ่จ๊ะ คุณโอโอ อ่านจังใดเนาะนี่ ตัว เอ ตัว โอ น่ากินมากๆว่าซั่น <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อค่ะ <laughs> ให้อาหารเป็ดอาหารไก่นำป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่เด้อค่ะ <chuckles> โอ้ยดอกไม้ก็หล่น อาอาอย่าเกเร ไก่สิมักจิกเด้อค่ะ ไก่นี่เกเรคัก ตัวน้อยถ้าใหญ่ขึ้นมาก็ <chuckles> หลายขึ้นกว่าเก่าเด้อจ้ะทุกคน นี่ป้าบ่ได้ให้ฟักเดะนี่ แต่ว่ารู้สึกว่าสิมีแม่หนึ่งฟัก ป้าสิไปเบิ่งก่อนเพิ่นออกมากินบ่ พู้นพู้นพู้น เพราะว่าไก่ตัวแม่สิมีอยู่ห้าตัวเห็นอยู่สี่ แสแสดงว่าไก่ตัวฟักนั่นบ่ออกมา ป้าสิพยายามบ่ให้เพิ่นฟักเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าฟักแล้วประชากรหลายโพด บ่ทนบ่ทน รื้อออกเบิดแล้วค่ะทุกคน ทั้งใต้ เอ่อ ขี้โคลนหลายแรง ดึงก็บ่ขึ้นเด้อจ้ะ ป้าสิไปเบิ่งรังไก่ก่อนว่าเพิ่นออกมากินข้าวบ่ ถ้าเพิ่นออกมากินข้าวป้าสิได้ไปเก็บ เก็บไข่ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ออกไปบ่น้อ ออกไหมหนอ ออกไหมหนอ คือสิฟักไวแท้บ่เห็นไข่เด้อ เข้าไปเบิ่งก่อน ไหนดูซิไหนดูซิ ดูหน่อยมาฟักตั้งแต่เมื่อไหร่ได้กี่ไข่นี่ ออกมาก่อนออกมาก่อน ป๊าดสุคนไข่อาญะ ไข่อาญะเด้อจ้ะทุกคนไข่อาญะ ป้าสิเก็บเด้อจ้ะป้าบ่ให้เพิ่นฟักเด้อค่ะหลายโพด ตายหลายแรง เก็บไข่ค่ะ เก็บไข่ ได้จักหน่วยเนาะนี่เจ็ด สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเจ็ดฟองเด้อจ้ะทุกคน ซ้ำไข่ครึ่งแผงบ่ให้มัน เพราะว่าหลายแหละจ้ะหลายล่ะ ลุง ไข่ตั้งสิบเจ็ดฟอง
ไปไปออกเมื่อไหร่ล่ะ
ไปไข่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> แต่เห็นฟักแล้วสองสามวันละ
เอา อย่าให้ฟักเด้อ
เก็บ บอกให้ฟักและเก็บแล้วนี่มันเยอะเกิน
เดี๋ยวมันจะเยอะเกินแล้วเนี่ย
มีแต่ไข่งามๆ
ดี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 
ไข่เป็ดจ้ะไข่โอ้ไข่ไก่จ้ะไข่ไก่
ไข่ไก่บ้าน
<laughs> เครื่องเครื่องแผงเท่าใดลุง <laughs>
ไข่ไก่บ้านมัน
มีวิตามินไข่ไข่ออร์แกนิกเนาะจ้ะ ไข่เลี้ยงแบบธรรมชาติกินแล้วมีประโยชน์เด้อค่ะทุกคน
ไม่ได้เลี้ยงหัวอาหาร
บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลย เลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงผักตบ เลี้ยงห้ำ เป็นไข่ธรรมชาติ มื้ออื่นสิต้มขึ้นไปให้ พ่อใหญ่กินก่อน กินได้บ่เนาะถ้าเพิ่นฟักแล้วไข่แดงไข่ขาวสิแข็งเนาะลุงเนาะ ถ้าฟักแล้วไข่ขาวสิแข็งอุ้ย ปลาดีดแห้งๆลุง สวัสดียี่สิบสี่ท่านค่ะ เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแชร์นำเด้อค่ะ ป้า ขาตั้งกล้องป้า <laughs> เลอะเทอะขนาดเลยลุง ฮะ แต่ว่าบ่เคย บ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อ เฮ็ดแบบตั้งได้นั่นนะลุงแต่ว่าโอเคอยู่เดะ พาไปแวะดูกระต่ายแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แวะดูกระต่ายแป๊บหนึ่งป้าเอาอาหารให้เพิ่นแล้ว
เอาเหลือไว้ให้เขาไข่อีกหรือเปล่านี่
ไม่เหลือ เพราะว่าเขาฟักแล้วไงลุงมันต้องเก็บหมด
แสดงว่าจะฟักแล้ว
เออสิบเจ็ดสิบเจ็ดฟองไม่ใช่น้อยๆเด้อ แต่ป้าบ่ให้ฟักละจ้ะ หลายโพด จักไปแอบไข่ตอนใด มาดูกระต่ายกัน สวัสดียี่สิบสามยี่สิบสองท่านค่ะ อุ้ยตัวนี้ตัวขาวหน่อยตาหักแห้งด้วยจ้ะ เพิ่นกินข้าวแล้วแหละเด้อจ้าอ้าวหวัดดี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 ลูกหวัดดี หวัดดีหวัดดี สวัสดีสิบสี่ท่านค่ะ แต่ว่าผักที่เอาให้คือผักตบชวาคือกันเด้อจ้ะทุกคน เนี่ยตลอดแบบเอาให้ส่ำนี้เด้อค่ะ เพื่อสิฮอดมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็กินเบิดเดะ เพิ่นกินเบิดเด้อจ้ะ หัวอาหารที่เราเอาใส่ไว้ก็ เพื่อสิฮอดมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็กินเบิดน้ำคือกัน ตอนนี้จักเล่นจักกิน สวัสดี สิบหก ท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่นำเด้อค่ะ <laughs> ตัวขาวหน่อยตาฮักแฮง ข้อสีขาวเด้อจ้ะ เท้าก็สีขาวแต่ตัวสีดำ แต่ตัวนี้ขาวล้วน ตัวนี้ขาวล้วนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเด้อค่ะ สวัสดี ยี่สิบ ท่านค่ะ เพิ่นกินผักตบชวาเด้อจ้ะ เบิ่งเพิ่นลอกกินไป โอ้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 เบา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 เพิ่นสิมีฟาง ป้าสิเอา เอาฟางข้าวมาวางไว้ แล้วก็เวลาเพิ่นขี้เพิ่นหยัง เวลาเราเก็บไปใส่ต้นไม้ เราก็เอา เอาไปเทิงฟางข้าวเทิงเศษอาหารเศษผักที่เพิ่นกินเหลือเด้อจ้ะ เบิ่งเพิ่นกินผักตบเด้อจ้ะ ฮอดมื้ออื่นนี่เบิดเลยเด้อค่ะทุกคน ฮอดมื้ออื่นนี่เบิดเลย เพราะว่าเพิ่นกินตลอด แล่นตลอด กินตลอด กินน้ำจ้ะ กินน้ำ น้ำก็เบิด เอ้า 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 วิ่งไล่กันอีกแล้ว <laughs> แล่นไล่กันเบิดมื้อ ตัวนั้นคือหน้าตลกแท้น้อนั่นเนาะ หน้าตลกแรง อุ๊ย นอนบ่นั่น ตาคือบ่มื่นน้อนั่น ไปกันเลย ชมบรรยากาศในสวนก่อน อุ๊ย กลับมาอีกเทื่อหนึ่งหล่นเบิดแล้วจ้ะ สุพรรณิกา สุพรรณิกาดอกใหญ่ๆหล่นเบิดแล้วจ้า เบิ่ง ลุงบ่ฮู้จักสิเฮ็ดจั่งใด ลุงเอามากองไว้จั่งซี้เด้อจ้ะ เฮ้อ
ปลาไหล
เอาอยู่ไหนอะ
อยู่ในกล้องนี่แหละ
เอาเหรอตัวใหญ่บ่ โอ๊ยปลาไหลมีทุกที่
ไม่มันมาจากนู่นนั่น
โอ้มาจากบ่อน้ำมูลบ่
เออนี่ดูดิ
ไหนใหญ่ขนาดไหน
ลูกมัน
เออลูกมันก็เอาไปปล่อย
สองตัวนี่
อุ้ยตั้งสองตัวลูกปลาไหลเด้อจ้ะทุกคน
บ่อ บ่อไหนนะบ่อไหนนะบ่อนี่อ่ะ
บ่อไก่นี่แหละ เออ
ดีบ่ไปบ่อนู่นไปเลย
บ่อเก่าอ่ะบ่
บ่อเก่าหนึ่งแล้ว
เออเอาไปดิ ปลาไหลเด้อจ้ะ <laughs> บ่ได้เลี้ยงก็มีเองเด้อจ้ะหม้องที่ดินหม้องนี้แต่ก่อนปลาไหลหลายหลาย แต่บ่รู้ว่าเวลา เอ่อ เราสิจับปลาไหล เราสิจับแบบใดน่ะเนาะ ป้าก็บ่รู้คือกัน สวัสดีเก้าท่านค่ะ สวัสดีหกท่านค่ะ ก็คือแต่ก่อนเป็นที่นา และไปเป็นที่นาแล้วเพิ่นก็ใช้สารเคมี เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้ว แล้วบัดนี้ป้ามาเฮ็ด ป้าก็บ่ได้ใช้สารเคมี กว่าธรรมชาติสิมาฮอด ไอ้ที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง หมายถึงว่ามีปลาที่เกิดตามธรรมชาติก็ประมาณห้าปีเด้อค่ะทุกคน ที่แรกก็บ่มีดอกปลาไหล ปลาขาว ปลาเข็ง ปลาอิหยังเนี่ย ปลาหลด แต่ปีที่แล้วเห็นเด้อจ้ะ ปลาหลดก็มี ลุงไก่เพิ่นก็กินเดะผักตบชวา เบิ่งมาไก่น้อย มาตอดกินเฉยเลยใบน่ะลุง สวัสดีห้าท่านค่ะ
ไม่มีอะไรกินกินแล้ว
เออ คือตรงนั้นก็ค่อยๆทยอยเอามาให้เพิ่นกินเนาะ ตรงบ่อนั่นนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเด้อค่ะ สำหรับไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ